นี่ผมเพิ่งเคยเห็นหมูแม้วนะครับตัวเล็กๆเนี่ย ดูวิ่งหนีผมไปละ ลูกหมูแม้วนะฮะไม่ใช่หมูป่านะเป็นหมูแม้ว โอ้ยวิ่งหนีไปหมดละ ไม่รู้จะเชื่องหรือเปล่าเอ้ยมองมาทางนี้ด้วย หมูแม้วหมูแม้ว อุ้ยมีเต็มเลย มีเต็มเลย <laughs> การก่อสร้างของชาวเผ่ามูเซอร์นะครับจะนิยมสร้างเล้าหมูไว้ด้านล่างบ้านของตัวเองนะครับ นี่เป็นหมูที่กำลังโตนะ หมูแม้ว ผมว่ามันตัวเล็กกว่าหมูบ้านทั่วไปนะเนี่ย เขาบอกเขาขายผมตัวละ 1,000 บาทจะให้เขากลับไปได้เลย แต่จริงๆอยากได้ตัวเล็กแต่เขาบอกมันยังไม่หย่านมก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าแม่มาเที่ยวที่หมู่บ้านมูเซอร์ครั้งนี้นะผมคงไม่เจอ และคงไม่รู้ว่ามันมีหมูที่เขาเลี้ยงแบบปล่อยแบบนี้ด้วยนะครับ เนี่ยเขาหมูมันกินน้ำ นี่เป็นลูกหมูนะครับตัวแม่มันจะถูกขังไว้ในใต้บ้านนะครับเพราะว่า ลูกมันเล็กกว่าก็เลยลอดรั้วออกมาได้นะครับแล้วพอเวลาหิวนมก็จะกลับไปกินนมกับแม่มันในเล้าหมูซึ่งอยู่ใต้ถุนบ้านต่อนะครับ